เมื่อปีศาจเสนอความเป็นอมตะให้ สาวคนนี้ถึงกับทำร้ายเทพพิทักษ์ของตัวเอง ในปี 1969 ยุคฮิปปี้ครองเมือง มาซี่สาวน้อยใจแตกแต่มีอุดมการณ์อยากหลุดพ้นจากบ้านที่พ่อแม่เข้มงวด เลยโบกรถตู้ไปกับแก๊งฮิปปี้สุดชิล พวกเขามุ่งหน้าไปหาผู้นำลัทธิลึกลับนามว่าเซตโดยไม่รู้เลยว่ามีชายลึกลับ Phantom Stranger แอบตามดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ พร้อมกล่าวเตือนชวนขนลุกว่าไม่ใช่ทุกคนที่หลงทางจะหาทางกลับเจอ บ้านที่เซตอยู่คือคฤหาสน์เก่าที่ตอนนี้โทรมสุดๆ มาซี่บ่นเรื่องน้ำพุเน่าเหม็นก่อนจะเจอกับสเตรนเจอร์ที่เตือนให้เธอระวัง เซตอาจไม่ใช่อย่างที่เห็น เธอฟังหูไว้หูแล้วเดินเข้าบ้าน ในบ้านทุกคน dance กระจายสนุกเต็มที่ แล้วเซตก็เปิดพิธีจุดเทียนโดยไม่ใช้ไฟแช็กแล้วค่อยๆ จุ่มไวน์หรืออาจจะเป็นเลือดจากถ้วยเงินมาแต้มหน้าผากทุกคนทีละคน ก่อนจะจูบแล้วทุกคนก็ตายเรียบ เหลือแต่มาซี่ที่ยังเต้นมันไม่รู้เรื่องรู้ราว พอเซตหันมาหาเธอ สเตรนเจอร์ก็โผล่มาขัดจังหวะ แล้วเฉลยความจริงว่าเซตเป็นแวมไพร์อมตะที่ใช้สร้อยงูกินหางโอโลโบลอสดูดวิญญาณคนมาเป็นพันปี ทั้งคู่สู้กันด้วยดาบอย่างเมามัน แต่ตอนที่สเตรนเจอร์กำลังได้เปรียบ มาซี่กลับใช้รูปปั้นฟาดเขาจนสลบเพราะโดนเซตปั่นหัว แต่พอเห็นศพเพื่อนกลายเป็นมัมมี่ไร้วิญญาณ มาซี่ก็รู้ตัวว่าทำพลาด เลยพลิกเกมด้วยการอ่อยเซตกลับ ราชาแบบคุณต้องมีราชินีนะรู้ไหม แล้วฉวยจังหวะนี้คว้าสร้อยมากระทืบแตก เซตเลยกลายเป็นฝุ่นลอยไปกับสายลม สเตรนเจอร์ฟื้นมาแล้วก็ยิ้มอ่อน ชื่นชมมาซี่ที่เลือกทางถูกถึงจะเกือบผิด ก่อนจะหายตัวไปแบบเท่ๆ ทิ้งท้ายไว้ว่า เธอควรตามหาความจริงต่อไปบนถนนสายชีวิต เรื่องจบด้วยมาซี่ขับรถฝ่าแสงไฟในเมือง พร้อมคำพูดสุดเท่ ความจริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ระหว่างเดินทางไปหามัน ส่วนสเตรนเจอร์ก็ยังคงคอยเฝ้ามองเธออยู่จากบนท้องฟ้า